สวัสดีครับ มาพบกับคุณครูธนงนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอการใช้แอปพลิเคชันนะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางโรงเรียนก็ได้ปรับรูปแบบการใช้จาก Zoom นะครับมาใช้เป็น Google Meet แทนนะครับ ซึ่งวันนี้จะมานำเสนอการใช้ Google Meet นะครับลองมาดูกันเลยนะครับสำหรับ ท่านที่มีโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่า คอมพิวเตอร์ส่วนตัวนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ สำหรับคนที่ใช้หน้าจอเดียวนะครับ วันนี้นะครับก่อนอื่นเราต้องมีโปรแกรมพื้นฐานก่อนนะครับ ก็คือเบราว์เซอร์ที่ใช้ เข้าเว็บนะครับ ก็คือ Google Chrome นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีก็สามารถติดตั้งลงไว้ในคอมได้เลยนะครับ เมื่อเรามี Google Chrome แล้วนะครับ เราก็สามารถ เข้ามาที่ หน้า Google นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องคุณครูก็ต้องมี บัญชีส่วนตัวนะครับ ก็คือ อีเมลของโรงเรียนนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนฤทธิยาวนาลัยนะครับ ก็ได้จัดทำ บัญชีส่วนตัวให้คุณครูทุกท่านแล้วนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเราก็มาล็อกอินเข้าใน Google ก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้ล็อกอินไว้แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินก็สามารถ add ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเพิ่มบัญชีเข้าไป นะครับ โดยใช้บัญชี @rithiya.ac.th นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีเครื่องมืออยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็น อยู่ข้างๆไอคอนรูปของเรานะครับ ก็คือ Google App นะครับ เราลองมาดูนะครับ จะสังเกตคำว่า Meet นะครับ อันนี้คือแอปที่เราจะใช้สอนออนไลน์นะครับ Google Meet นั่นเอง พอกดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งคุณครูก็สามารถสร้างห้องส่วนตัวได้นะครับ โดย การกดการประชุมใหม่ตรงนี้นะครับ สามารถเริ่มการประชุมตรงนี้ก็ได้นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องของเรานะครับ ซึ่งคุณครูก็สามารถ เชิญนักเรียนนะครับ ผ่านลิงก์ที่อยู่ด้านซ้ายนะครับอันนี้กด Copy ตรงนี้นะครับ เป็นรูปแผ่นกระดาษซ้อนกันนะครับ สามารถ Copy ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่ง ลิงก์ไปให้นักเรียนเพื่อที่จะเข้ามาในห้องนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น โปรแกรมหน้าตาเบสิกนะครับ หรือถ้าอยาก ใช้นะครับของโรงเรียนนะครับขออนุญาตออกนะครับ เพราะถ้าเราจะออกนะครับ ก็กดตัวสีแดงนะครับ ที่เป็นรูป มือโทรศัพท์นะครับ กดแล้วก็จบการโทรนะครับ อันนี้ก็เป็นการปิดห้องนะครับ กลับไปที่หน้าจอหลักนะครับ ซึ่งถ้าเกิด คุณครูไม่อยากสร้างห้องเองนะครับ คุณครูก็สามารถใช้ลิงก์ที่โรงเรียนได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ โดยเข้ามาที่เว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ เว็บไซต์ของเรียนนะครับ ritya.ac.th นะครับ ก็จะเจอแถบ ตรงนี้นะครับ ก็คือการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในช่วงระหว่างวันที่ 17 ถึง 31 นี้นะครับ ก็เข้าไปได้เลยนะครับ โดยก็จะมีรายละเอียดนะครับ ก็คือตารางเรียนของนักเรียนนะครับ แล้วก็ของคุณครู เป็นออนไลน์ 5 วันนะครับ เพราะตอนนี้ได้ปรับมาเรียนออนไลน์ 100% แล้วนะครับ โดย ห้องเรียน Google Meet นะครับ จะเห็นด้านล่างนะครับ ก็คือห้องเรียน Google Meet กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ก็คือลิงก์ของห้องแต่ละห้องนะครับ ซึ่งทางวิชาการนะครับของโรงเรียนได้สร้างลิงก์ Google Meet ไว้ครบทุกระดับชั้นแล้วครับ ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เลยนะครับ อย่างสมมตินะครับ ผมจะเข้าไปที่ห้องม.5/12 นะครับ ก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับ พอกดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์ที่สามารถลิงก์ไปที่ Google Meet ได้เลยนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ ที่เตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้าห้องเรียนนะครับ ให้ครูได้เช็คไมโครโฟนนะครับ มีกล้องนะครับ หรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ คุณครูก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ต่างๆ ที่มีอยู่ใน Google Meet ได้นะครับ นะถ้าเกิดคอมของคุณครูท่านใดนะครับ สเปคสูงนะครับ ก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ ตัวนี้ได้นะครับ แต่ขอแนะนำนะครับว่า ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้แบบเอฟเฟกต์เบลอแบบนี้ ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นอันนี้เป็นสัญลักษณ์แบบภาพเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ภาพเคลื่อนไหว ถ้าเกิด ของใคร เครื่องแรงนะครับ ก็สามารถ ใช้ได้นะครับ ขอปิดแล้วกัน เพราะว่ามัน delay นะครับ ก็ปิดนะครับ แล้วก็เข้าร่วมเลยนะครับ ไอคอนเข้าร่วมเลยเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าของคุณครูนะครับ ตอนนี้ ถ้าอย่างสมมุตินะครับ ในกรณีที่นักเรียนจะเข้าไปในบัญชี Google Meet นะครับ นักเรียนก็จะต้องใช้บัญชีของโรงเรียนเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้สร้างบัญชี @ritya.ac.th ให้นักเรียนทุกคนแล้วนะครับ คราวนี้จะลองมาในหน้าของนักเรียนนะครับ อันนี้ ด้านขวานะครับ อันนี้ก็สมมุติว่าเป็น iPad ของนักเรียนนะครับ ขอซ่อนหน้าก่อนนะครับ อันนี้สมมติเป็น iPad ของนักเรียนนะครับ ที่อยู่ด้านขวามือนะครับ เมื่อนักเรียนโหลดแอป Google Meet มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นไอคอนแบบนี้นะครับ อันนี้คือนักเรียนได้เข้าบัญชีมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาว่างๆแบบนี้นะครับ ถ้านักเรียน จะเข้าไปในลิงก์ห้องเรียนนะครับ ก็ให้เข้ามาที่เว็บโรงเรียนเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บโรงเรียนใช่ไหมครับ ก็เข้ามาที่ตัวเรียนออนไลน์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาใหม่ เข้ามาที่ป้ายตัวนี้นะครับ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์นี้นะครับ เข้ามาปุ๊บแล้วก็ให้เลือกห้องเรียน Google Meet นะครับที่ตัวที่3นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมเข้าห้องม.5/12 อยู่นะครับ ก็ให้นักเรียนเข้าไปที่ห้องม.5/12 นะครับ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เคยเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะจำไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยเข้ามันก็จะขึ้นมา ลองเปลี่ยนไปห้องที่ยังไม่เคยเข้าดูม.5/11 นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้ากดเข้าไปเลยก็นักเรียนก็เข้าได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณครูส่งลิงก์ตัวนี้ให้ทางไลน์นะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ก่อนที่จะไปที่หน้า Google Meet นะครับ อันนี้ทางที่ดีก็ให้นักเรียนเข้ามาในหน้าเว็บโรงเรียนเลยนะครับ เข้าไปที่ม.5/12 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของนักเรียนนะครับ อันนี้ก็คือกล้องของเขานะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในระบบก็เช็คกล้องเช็คไมค์ก่อนนะครับ นะแล้วก็กดจอยนะครับ อันนี้นะครับ กดจอยพอเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ที่นักเรียนอยู่ในเป็นรูปแนวตั้งนะครับ ก็คือหน้านักเรียนนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นหน้าของคุณครูกับหน้านักเรียนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น iPad นะครับ ก็จะเป็นหน้าคุณครูอยู่ด้านบน แล้วก็หน้านักเรียนอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งนักเรียนก็สามารถปรับมุมภาพต่างๆได้นะครับ จะดูแบบ full screen นะครับ หรือย่อลงมานะครับ นี่นะครับ นักเรียนก็สามารถดูได้นะครับ นักเรียนเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วถ้านักเรียนจะสื่อสารกับครูนะครับ ก็สามารถเปิดไมค์ได้นะครับ ก็จะมีไอคอนไมค์ตอนนี้ปิดอยู่นะครับ หรือว่าจะยกมือนะครับ นี่เป็นรูปไอคอนยกมือนะครับ พอนักเรียนกดตรงนี้แล้วมันก็จะขึ้นมาที่ หน้าคอมของคุณครูนะครับ ก็สามารถรู้ได้ว่าใครจะคุยด้วยนะครับ เพราะว่า ในหน้าจอ Google Meet นะครับ มันสามารถแสดงหน้านักเรียนได้ไม่เกิน 49 คนนะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าเปลี่ยน Layout นะครับ ตรงนี้ด้านล่างนะครับ นะ การแสดงหน้าต่างของนักเรียนก็สามารถเปิดได้แค่ 49 นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นแค่ชื่อนะครับ ที่อยู่ด้านขวาที่เป็นรูปไอคอนคนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมาก็ดูได้ว่าใครที่กำลังออนไลน์อยู่ นะครับ แล้วในกรณีที่นักเรียนจะ ตอบ เป็นแบบข้อความนะครับ ก็สามารถ ส่งแชทมาได้นะครับ ด้านขวานะครับจะเป็นรูป ตรงนี้นะครับ in call messages นะครับ พอเข้ามาก็ สามารถทักทายได้นะครับ สวัสดีครับ นะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาในหน้าจอของคุณครูนะครับ คุณครูก็สามารถสร้างกิจกรรมต่างๆได้นะครับ ใน เมนูด้านล่างนะครับ คือรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมตรงนี้นะครับ ก็จะมีการถามตอบ มีการทำแบบสำรวจ มีไวท์บอร์ด มีทำห้องกลุ่มย่อยนะครับ ก็สามารถลองใช้ได้นะครับ นี่ก็ย่อลงไปนะครับ มาดูในส่วนการนำเสนอนะครับ สำหรับการนำเสนอผ่านสไลด์นะครับ ก็จะมี อยู่ด้วยกัน หลักๆก็คือการใช้ PowerPoint นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องไป ตั้งค่า PowerPoint ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ PowerPoint ที่ผมได้สร้างไว้นะครับ ของคุณครูก็ ดีไซน์ได้ตามแบบที่ต้องการเลยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะนำเสนอนะครับ ก็ให้มาดูที่เมนูด้านบนนะครับ เลื่อน มีแท็บ อยู่หลายแท็บนะครับ มาดูแท็บที่ 8 นะครับ คือคำว่า Slide Show นะครับ ซึ่งจะมีเมนูตัวที่ 4 นะครับ ด้านล่างลงมาคือ Set up Slide Show นะครับ โดยเราจะมาตั้งค่าไม่ให้มัน แสดงแบบเต็มหน้าจอนะครับ เพราะว่าครูบางท่านนะครับ อยากดูหน้านักเรียนระหว่างที่กำลังเปิดสไลด์อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้เมนูตัวนี้นะครับคำว่า full screen ตัวนี้ ลองใช้ดูนะครับ full screen ตรงนี้ มันก็จะไม่เห็นหน้านักเรียนนะครับ ขอเปิดหน้าตัวเองก่อน พอเราเปิด full screen นะครับ มันก็จะไม่เห็นหน้านักเรียนนะครับ แบบนี้เวลาเลื่อนสไลด์ไป นะ ฉะนั้นเราจะย่อหน้า PowerPoint ตรงนี้นะครับ ขอออกก่อนนะครับ แล้วก็มาตั้งตรงนี้นะครับ Set up slideshow นะครับ โดย ให้มาเลือกเมนูตัวที่2นะครับ ก็คือวงเล็บตรงนี้นะครับคำว่า window นะครับแล้วย่อให้เป็น หน้าต่างเล็กๆนะครับ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ แล้วเราก็กดนำเสนอนะครับ slide show นะครับ พอกด slide show แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแถบเมนูด้านบนนะครับ เป็นหน้าต่าง เราสามารถเอาเมาส์มาชี้ตรงแถบสีเทาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากลงมาให้มันเป็นลักษณะย่อลงมานะครับ ปิดหน้าตัวเองก่อน คราวนี้นะครับ ก็ได้หน้าตัวนี้แล้วนะครับ เป็นแบบย่อนะครับ คราวนี้เราเข้ามาในที่ Chrome นะครับ เข้ามาที่ Chrome นะครับ เรากดนำเสนอนะครับ ตอนนี้มีแค่หน้านักเรียนนะครับ แล้วเราก็กดนำเสนอนะครับ มันจะมีอยู่ 3 เมนูนะครับ ให้เราเลือกอันที่2นะครับ หน้าต่างตรงนี้นะครับ เราจะนำเสนอ PowerPoint ให้กับเราเลือกแอป PowerPoint ตรงนี้นะครับ กดแชร์นะครับ มาดูในมุมมองของนักเรียนดูนะครับ อันนี้ขออนุญาต เลื่อนมาด้านซ้าย โอ้โอ มันจะแจ้งเตือนบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากำลังนำเสนอสไลด์อยู่นะครับ คราวนี้เรามาดูในหน้าของนักเรียนนะครับ ที่อยู่ด้านขวานะครับ เมื่อเรานำเสนอนะครับ ก็จะเห็นหน้านักเรียนนี้นะครับอันนี้ หน้านักเรียนนะครับ อันนี้หน้าคุณครูนะครับ ด้านขวานะครับ แล้วก็ข้างบนเป็นสไลด์นะครับ PowerPoint ที่คุณครูเปิดไว้อยู่ มาดูฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้าย อันนี้ก็จะแจ้งเตือนนะครับ ว่าเรากำลังนำเสนอ นะครับ นะกลัวคุณครูเผลอเปิดไว้นะครับ ถ้าเราจะต้องการนำเสนอแล้วก็กดไม่สนใจออกนะครับ จะได้มองเห็น อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับของคุณครูฝั่งนี้นะครับ แล้วทีนี้พอเราจะเลื่อนสไลด์นะครับ เราก็ กด PowerPoint ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็น หน้าจอแบบนี้นะครับ มาดูฝั่งขวานะครับ iPad ของนักเรียนนะครับ ก็จะเห็นเป็นเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราจะเลื่อนนะครับ ก็จะมีปุ่ม นะครับ ปุ่มซ้ายขวาแบบนี้นะครับ
Track 1.
สามารถเลื่อนได้นะครับ
Conversation 1. Pat and Zoe.
ตอนนี้ผมกำลังเล่นไฟล์เสียงนะครับ ก็จะมีไฟล์เสียงนะครับ ก็สามารถเปิดให้นักเรียนฟังได้นะครับ โดยเสียงก็อาจจะต้องใช้ ลำโพงนะครับลำโพงจากแล็ปท็อปนะครับ นะ ถ้าเกิดคุณครูใช้ไมค์อยู่ก็เอาไมค์ไปจ่อตรงลำโพงนะครับ เสียงมันถึงจะได้เข้านะครับ
Track 2. Conversation 2.
อย่างนี้ครับ ก็เลื่อนไปได้นะครับ อันนี้
Track. Track.
ซึ่ง ถ้าเกิดว่าครูพิมพ์ข้อความไว้นะครับ ก็สามารถกด ได้นะครับ กดที่พื้นที่ว่างๆ มันก็จะไล่ไปตามสเต็ปที่เราเรียงไว้นะครับ การนำเสนอ PowerPoint ก็จะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับการนำเสนอผ่าน PowerPoint นะครับ ซึ่งนักเรียนก็สามารถดูได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวานะครับ นักเรียนก็สามารถเปลี่ยนจาก เห็นหน้าตัวเองแล้วก็หน้าครูนะครับ ก็ดูเป็นแบบเต็มจอนะครับ ก็สามารถกด full screen ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีเครื่องหมายย่อ full screen นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้นะครับ ด้านขวานะครับ พอเสร็จเรียบร้อยครับ จะออกนะครับ ก็ คลิกขวานะครับ แล้วก็กด end show นะครับ จบการนำเสนอ อันนี้นะครับ ถ้าเราย่อหน้าไปมันก็จะหายไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเปิด ขึ้นมามันก็ นำเสนอขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใช้แอป PowerPoint อันเดิมนะครับ ถ้าหยุดการนำเสนอก็ ตัวนี้นะครับ ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ คลิกแล้วก็หยุดนำเสนอนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ เช็คว่า เราสอนผ่าน PowerPoint เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ต่อไปนะครับสำหรับการสอนผ่าน iPad นะครับ สำหรับ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ